สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตกับทางกองทุน Blue Guardian นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง Challenge Instant Starter นะครับ เพราะว่าทางกองทุนเนี่ยเขาเพิ่งได้นำ Challenge นี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับ เป็นพอร์ตแบบไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาเจาะรายละเอียดนะครับ วิธีการเทรดนะครับกฎกติกาต่างๆนะครับของ Challenge นี้นะครับก็คือ Instant Starter เนาะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตอัปเดตนะครับ ปัจจุบันก็มีโค้ดส่วนลดเนาะก็คือ เอ็ม ที ไฟว์ เนาะเราสามารถลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ทุกๆ Challenge นะครับ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการสอบแบบ สาม เฟสนะครับเขาลดมาตลอดเลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเขาน่าจะขายดีนะครับสำหรับพอร์ตการสอบแบบ สาม เฟสหรือ สาม step เนาะเพื่อนๆ ลดกันเหลืออยู่ที่ สามสิบสาม ดอลลาร์เองเท่านั้นนะครับในการสอบแบบ สาม เฟส แล้วก็สักพักที่ผ่านมานะครับประมาณเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่แหละเขาก็นำเอา เอ็ม ที ไฟว์ ออกไปนะครับก็สักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ หรือประมาณ หนึ่ง เดือนนี่แหละครับแล้วเขาก็เอา เอ็ม ที ไฟว์ กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับปัจจุบัน Blue Guardian เนี่ยก็มี เอ็ม ที ไฟว์ ให้เทรดแล้วเหมือนเดิมนะครับเนาะอันนี้ก็มาอัปเดตกันละกันนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ Blue Guardian นะครับเขาได้เปลี่ยนชื่อ Challenge ให้เข้าใจอย่างง่ายนะครับก็คือ Blue Guardian เนี่ยจะมีอยู่ สี่ รูปแบบ Challenge นะครับ Challenge แรกก็คือ Instant นะครับพอร์ตที่ไม่ต้องสอบเนาะมีหนึ่ง step นะครับก็คือการสอบแบบหนึ่งเฟสนะครับสอง step นะครับแบบปกติทั่วไปที่เราสอบกันนะครับแล้วก็สาม step นะครับจะเป็นสอบพอร์ตราคาถูกนะครับแต่ต้องแลกด้วยความสามารถคือเราต้องสอบตั้งสามเฟสนะครับเพื่อที่จะได้รับพอร์ตจริงเนาะอันนี้น่าจะเข้าใจกันนะครับสำหรับสี่ Challenge นี้ของทาง Blue Guardian นะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง Instant Starter นะครับซึ่งเขาเพิ่งได้ add เข้ามาใหม่เพิ่งได้นำเข้ามาใหม่นะครับหลายๆคนก็มี inbox เข้ามาถามนะว่า Instant Starter เนี่ยคืออะไรกฎกติกายังไงนะครับเห็นพอร์ตมันราคาถูกนะครับก็คือ สิบเก้า ดอลลาร์หรือประมาณหกร้อย บาทนะครับเราก็จะได้เทรดพอร์ต ห้าพัน ดอลลาร์นะครับหรือ ห้าเค เนาะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับพอร์ต Instant นะครับพอร์ต Instant Starter นะครับก็คือพอร์ตที่ไม่ต้องสอบ Starter เนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นนะครับเหมาะกับคนที่อยากจะเริ่มเทรดหรือว่าอยากจะทดลองสอบเทรดพอร์ต Instant นะครับควรจะเริ่มจากพอร์ตเล็กๆนี้ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับก็คือทางกองทุนนะครับเขาอนุญาตให้หนึ่งบัญชีนะครับหนึ่งบัญชีหรือหนึ่ง Account เราเนี่ยที่เราเป็นสมาชิกเขาเนี่ยเราจะมีสิทธิ์สามารถซื้อได้แค่เพียงหนึ่งครั้งนะครับแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเนาะเข้าใจนะครับและหลังจากที่เราถอนเขาอนุญาตให้เราถอนได้แค่ครั้งเดียวนะครับหรือ pay out ได้เพียงครั้งเดียวและพอร์ตนี้เขาก็จะปิดไปนะครับ เนาะอันนี้ผมพูดกติกาเบื้องต้นให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทบทวนอีกครั้งละกันอ่ะมาดูกฎกติกานะครับ Objective เบื้องต้นพื้นฐานนะครับ Trading Period ผมไปดูมาแล้วนะครับ เราต้องเทรดขั้นต่ำ ห้า วันนะครับ และก็ต้องทำกำไร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตก็คืออ่ายี่สิบห้า ดอลนะครับเนาะยี่สิบห้า ดอลลาร์ ถ้าหากเราทำกำไร ยี่สิบห้า ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยปิดทำกำไรนะครับ ครบ ห้า วันนะครับ ก็จะครบ trading period นะครับ แล้วก็จะสามารถขอ request payout ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ครบนะครับ กฎกติกาเบื้องต้น เขาให้ daily drawdown นะครับ หรือ maximum daily loss นะครับ สูญเสียสูงสุดต่อวันนะครับ เขาให้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ และ max loss นะครับ สูญเสียสูงสุดเนี่ยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เนาะ ก็คือเป็นพอร์ตเล็กๆนะครับ เป็นพอร์ตที่เราต้องค่อยๆเทรดแล้วก็ใจเย็นๆ ต้องออก lot size ให้เล็กที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็run profit นะครับ ให้ได้สักแบบวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ อาจจะใช้ เอส แอล สักประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ของพอร์ตนะครับเนาะ อันนี้ก็แนะนำเบื้องต้นแล้วครับ Profit Target นะครับไม่มีนะครับ เราต้องเทรดให้ทำกำไรให้ได้ให้ถึงเป้าตามกฎของกองทุนก็พอนะครับ ไม่มี Profit Target นะครับ ไม่มีเป้านะครับ Account Leverage เนาะก็ หนึ่งต่อ สามสิบ นะครับ แล้วก็ Payout เป็น bi weekly ก็คือเราจะสามารถ request payout หลังจากที่เราทำกฎกติกาครบทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็เราจะสามารถ request payout ได้ภายใน สิบสี่ วันนะครับ หรือ bi weekly เนาะหรือ สอง สัปดาห์นะครับ ส่วน profit split นะครับ หรือ profit share กำไรที่เราทำได้นะครับ แบ่งกับทางกองทุนก็คือเขาจะให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับก็คือเราจะสามารถถอนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ และบัญชีนี้ก็จะปิดไปทันทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว starter นะครับ มันเป็นตัวการเริ่มต้นหรือทางกองทุนเนี่ยอยากจะให้เราทดลอง challenge เป็น instant นะครับ ใครที่อยากจะลองสอบพอร์ตที่ไม่ต้องสอบนะครับ เทรดพอร์ตที่ไม่ต้องสอบเนี่ยด้วยราคาที่ถูกนะ ก็คือไม่ถึง ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ประมาณ หกร้อย กว่าบาทนี่แหละ ตามที่ผมแนะนำก็จะเป็นการเทรดด้วยแบบไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เงิน ห้าหกร้อย ก็น่าคุ้มเสี่ยงในการลงทุนนะครับ ถึง Profit Share จะน้อยนะครับ แต่ว่ากฎกติกาเนี่ยมันมีอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะไปให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับกฎกติกาสำหรับกฎกติกานะครับเพื่อนๆของ Instant Starter เดี๋ยวผมแปลไทย ผมขออนุญาตแปลไทยให้เพื่อนๆอ่านนะครับ แล้วก็แปลให้เข้าใจกันเลยนะครับ Instant Starter เนี่ยบัญชี Instant นะครับเขาจะให้ หนึ่ง สิทธิ์นะครับต่อ หนึ่ง คนนะจะสามารถซื้อพอร์ตนี้นะครับได้ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น เนาะได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ และ รางวัลเนี่ยเราจะสามารถ pay out ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเนาะหลังจากที่คุณได้รับเงินรางวัลครั้งแรกนะครับ บัญชีก็จะถูกปิดลงนะครับเขาก็บอกแล้วนะครับ แล้วก็ Instant Starter เนี่ยมีขีดจำกัดในการจ่ายเงินรางวัลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือแน่นอนว่าถ้าเราจะ pay out นะครับ หรือเราจะได้รับเงินเนี่ย รับส่วนแบ่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือเราจะรับได้มากสุดก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ เข้าใจกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ เอ้าทำไมเขาให้น้อยจังเลย ก็คือ เราลงทุนแค่เพียง สิบเก้า ดอลลาร์นะครับ หรือเงินประมาณ หกร้อย กว่าบาทเนาะ ถ้าหากเราทำกำไรได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ และเราทำกฎตามกฎกติกาทุกอย่างแล้วนะครับ สามารถ request payout ห้าร้อย ดอลลาร์นั้นได้นะครับ เราก็จะได้รับส่วนแบ่งอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งของ profit share นะครับ profit split เนาะ เราก็จะได้รับเงินอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ หรือขีดจำกัดที่เขาบอกไว้เนี่ย คือเราจะได้รับการจ่ายเงินเนี่ยสูงสุดก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เงิน สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ก็เป็นเงินไทยประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ นึกภาพออกนะครับ ลงทุน หกร้อย นะครับ แล้วก็ได้รับ profit share สูงสุดก็คือ แปดพัน บาท แต่ว่าอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ ถ้าหากเราไม่สามารถเทรดได้กำไรถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่ตัวเรานะครับ มันก็คือเหมาะกับ starter หรือว่าคนที่อยากจะเริ่มนะครับ เริ่มเทรดเนาะ เพราะว่ามันเป็นพอร์ต Account Size เล็กๆนะครับ เนาะ น่าจะพอเข้าใจกันนะครับ ก็เนี่ยการซื้อขายขั้นต่ำ ห้า วันอะไรผมก็อธิบายแล้วนะครับ ด้วยกำไร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้อง อาต่อเนื่องก็ได้นะครับเนาะ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากให้ทราบก็คือกฎความสม่ำเสมอนะครับ หรือ consistency นะครับ กฎ consistency score เนี่ย คือเราต้องทำให้ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากใครไม่เข้าใจกฎแห่งความสม่ำเสมอหรือ consistency score เนี่ยแนะนำให้ย้อนไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะผมขึ้น description ด้านบนนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ แล้วก็อธิบายกฎของ consistency นะครับเพื่อนๆเนาะและส่วนกฎต่างๆนะครับ สามารถถือข้ามวันข้ามสัปดาห์ได้นะครับ สามารถซื้อขายข่าวได้นะครับ สามารถเทรดได้ทุกอย่างนะครับ อนุญาตนะครับทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องตั้ง stop loss นะครับ สามารถเทรด martingale ได้นะครับ สามารถเปิดได้ทั้งสองทางทำ hedging นะครับ ได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ กฎกติกาในการเทรดเนี่ยก็ถือว่าแฟร์อยู่นะครับ แต่ก็จะมี สิ่งที่ยากนะครับก็คือกฎความสม่ำเสมอเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็น Challenge Instant Starter นะครับหรือ Starter ทันทีเนี่ยผมก็ มาเล่ามาอธิบายให้ฟังนะครับเนาะว่ารายละเอียดของพอร์ต Instant Starter เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็อะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนๆก็เป็นพอร์ตเล็กๆนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะทดลองเทรดนะครับ Challenge Instant นะครับ ทดลอง พอร์ตที่ไม่ต้องสอบนะครับ ถือว่ามาอัปเดตเล็กๆ น้อยๆนะครับในของกองทุน Blue Guardian นะครับเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ